เออมีนาในส่วนวันนี้ก็มาถึง วันนี้จะได้ดวลกับแกมีนา เออเออเออ
อือฮึ
อ๋อฉันฝึกมาอย่างดีเลยคลิปที่แล้วติดตลกไปหน่อย คลิป Blade Ball ได้แล้วนะฮะคือกลหนวุ่นวายมาก จะเรียกดวลก็ไม่ได้ กลหนวุ่นวายมากซึ่งวันนี้ผมกับมีนาก็เลยมากันแค่สองคน เพื่อจะมาดวลกันในโหมด พี วี พี นะครับผม ก็คือโหมดนี้นั่นเองซึ่งเราสามารถ พี วี พี กันได้สามตา ก็คือคนที่ชนะมากกว่ากันก็จะนั่นแหละชนะนั่นแหละคนที่แบบชนะกันแบบมากกว่ากันสามตาก็จะชนะฮะซึ่งกฎวันนี้ก็คือเราจะใช้แค่มือเปล่าในการดวลกันแบบไม่ใช้ skill นะผมอ่าผมเลยเปลี่ยนเป็น def แบบเป็น skill เริ่มต้นละเนี่ยไม่ใช้ skill พวกนี้เลยนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเล่นโหมดเนี้ยกัน กันสองรอบ กันสองรอบก็คือมันถ้ารวมๆกันก็ประมาณ หกตาหกตาทางนี้มีนะตรงนี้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 มีนะ เดี๋ยวตรงนู้นอีกอีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละ นะฮะก็จะประมาณนี้ก็คือเราจะเล่นกันทั้งหมดเนี้ยสองตาซึ่งตาแรกเนี่ยเราจะไม่ใช้ skill และตาที่สองก็เลือก skill ตามใจเลย get ไหม
อือฮึ
นั่นแหละคือตาที่สองมีนาจะใช้ skill อะไรก็ได้เลย แต่ว่าแค่โหมดนี้ตอนนี้โหมดนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ เราจะมาตัดสินกันสองครั้งครับ มา เออวันนี้จะได้ล้างแค้นแกมีนาวันนี้ในสุดวันนี้ก็มาถึงมาเขาให้เวลาเราเตรียมตัวอยู่สิบกว่าวิตอนนี้เหลือเจ็ดละแต่ตอนนี้ฉันได้ up level up ตัวเองขึ้นมา จากการฝึก นั่นใช่แกประเมินฝีมือฉันด้วย ปึ๊บ อึช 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 ตายหาละตายฮะนี่แกนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสมมติว่าเราตายปุ๊บเขาจะเพิ่มคะแนนกับฝั่งมีนา มีนามีนาคิดว่าเราจะชนะไหมพวก
ไม่รู้
แบบประเมินประเมินฝีมือของเราอะคิดว่าเราจะพอชนะเองได้ไหม
อาจจะ
อาจจะ อืม อืมฮึ อืม อืมฮึเหี้ยแล้ว กดมั่ว อาจจะว่าตอนนี้ก็คะแนนหนึ่งหนึ่งเสมอ อ่าขออยู่มุมมุมนะพวกมุมมุม กูไม่อยากโดนเร็วๆ กูกลัวเร็วกูเร็ว เกือบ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  ตรงนี้ไม่ได้ละตรงนี้ไม่ได้ละ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ละกันอ่า กดไม่ทันฮะมันชาร์จไม่มันชาร์จไม่ติดตาย มาอย่างน้อยก็ผมก็ได้คะแนนหนึ่ง แหละ โอเคครับพี่ อืม ก็คือตอนนี้มีนายยืนเฉยแบบชิลมากฮะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ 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 เด็ด ไปไม่ติดนะ เรียบร้อย อ่ะอีกรอบนึงพวก
ตอน
แต่ผมก็ชนะได้ในคะแนนหนึ่งต่อสามนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ สลับโหมดนี้นะฮะ โอเครอแป๊บ ไป เดี๋ยวก็เริ่ม อ้าว โอเคพวก เตรียมตัวเตรียม skill เลย จะใช้ skill ไหนก็ได้นี่นายใช้ skill อะไรอ่ะ
ไม่บอกอะไม่บอก
อ่าฮะไม่บอกไม่บอก ป่า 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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาโอ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยแล้ว skill แก้ทางได้ไง เฮ้ยเอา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 เอ้ยว่าหกตามันน้อยไปแล้วว่ะมีนาเนาะ เรากากเกินอ่ะ อะจุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านเอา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 มามานี่มาดี มาดี นี่ฮะหกตามันน้อยเกินความมันมันพาดไป คะแนนนำกลับมาเหมือนตายแล้วฮะหนึ่งหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บสุดเดิมฮะมีนายใช้ skill อะไรแก้ทางไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ตายห่าแน่เรียบร้อย คือก่อนหน้านี้ผมเคยแอบไปฝึกมาครับกับไอ้ skill นี้แหละคือ อ่าเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนได้ปะ เปลี่ยนได้ปะไม่ได้ ไป ไป ไปผมก็ไปฝึกมาครับถ้าแบบ skill มันไม่แบบมันไม่ตีรัวมันก็จะประมาณนั้นแหละครับนั่นแหละครับสองสองเนี่ย ไป โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยน skill ละ ห้ามใช้ skill เดิมเกินสองตานะไม่งั้นก็จะถือว่าโกงนั่นเอง ผมเลยใช้
เปลี่ยน
skill ใหม่
เปลี่ยน
อ้าวเปลี่ยนไม่ทันเหรอไม่เป็นไร ป่าอ้าว <laughs> ชนะเว้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไม่ทัน
มา มาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ <laughs> เฮ้ยมันอะมันอะมันมันมันอันนี้มันอันนี้มัน เอ้ยว่ามันอันนี้มันอันนี้มันชัวร์อันนี้มัน
ให้เปลี่ยนได้เลยปะเนี่ยเปลี่ยนได้เลยปะเนี่ย
เอ้ยว่ามัน
skill อะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนตาหน้าเปลี่ยนตาหน้าเปลี่ยนได้มา
เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลย
อ่ะเปลี่ยนเลยเราใช้ skill เดิมนั่นแหละ skill เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ว่ามันเอ้ยเวลาชนะแกรอบนึงนะแต่ว่าเราตอนนี้แบบถ้านับรวมก็คือเราเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ เอ้ย เอาว่าเฮ้ยไปมาไปมามาก็สูสีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าฝีมือผมไม่สูสีฮะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง skill เนี่ยผมใช้จะชำนาญละ เพราะก่อนหน้านี้ผมไปฝึก skill มาตอนเนี้ยผมไปฝึกกับ bot มาทั้ง skill โล่ทั้ง skill อะไรเงี้ยผมไปฝึกมาหมดเลย ปึ้งปึ๊บปึ๊บอ่า ผมไปฝึกมาหมดเลยฮะทั้ง skill นี้ไปฝึกกับ bot มา นี่แหละคือเหตุผลที่ฉันไม่ชัดเก่งขึ้นมีนะแล้วไม่ใช่จะชนะแกเตรียมใจไว้เถอะโอ้โห
อ่า
ปาบ ปาบไป ปาบ อ่ะ เด็ด โอเคได้เวลาเปลี่ยน skill แล้ว
อ้าวเปลี่ยนอ้าว
นี่แล้วกันเอ้าเปลี่ยนไม่ทัน เอาเปลี่ยนไม่ทันเหมือนกันเลยพวก ไอแมวใจเย็นเกินไปไง โอ้อ้าว ฮิฮิ ฮิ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 เคเปลี่ยนแป๊บเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ไม่เปลี่ยนไม่ทัน มา ครั้งนี้ผมจะใช้เป็น skill นี่แล้วกัน yeah เลือก skill ตามใจชอบเลยพวก
กูมีอยู่แค่
ผมอ่า
มีได้
มีนาชนะหนึ่งตาผมชนะหนึ่งตาใช่ไหมครับตอนนี้ก็ถือว่าคะแนนเสมอกันแล้วก็คือหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ได้ได้
ปับ ปับ เพ่งปุ๊บปับอ่านี่ฮะนี่เป็นเทคของผมที่ผมได้ไปฝึกมาฮะ
อืม
ไม่นะพวก เองเดินไปเดินมาไหนก็ได้นะคือ skill พวกนี้มันแก้ทางได้โดยการเดินไปเดินมานะ มาตาหน้าผมต้องเปลี่ยน skill แล้ว ไม่คิดจะเดินไปเดินมาไหนแล้วพวก อึบ เฮ้ยเอาว่ะปุ๊บอ่ะ โอ้ พวกจริงๆปล่อยนานกว่านี้ก็ได้นะถ้าปล่อยนานกว่านี้เองน่าจะรอดอยู่ เฮ้ยพวกไม่คิดจะเดินไปเดินมาไหนหรอ แบบวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยน่ะงั้นแหละมัน drop หลบมันหลบ skill ของเราได้ไง เพราะของเรามันระยะระยะประชิดเพราะงั้นก็ถ้าจะหลบ skill ก็ต้องอย่างนี้อ่ะ เม ฝีมือตกเหรอ
ง่วงตอนเนี้ย
ใช้ skill นี้ค่อนข้างจะไม่เป็นนะผมพูดค้างไว้ ก็คือผมใช้ skill นี้ค่อนข้างจะไม่เป็นเลยนะเพราะผมเพิ่งได้มาใหม่ก็ใช้แทบไม่คล่องเลย เพื่อ ประมาณนี้ครับมันเข้าใกล้ตัวแล้วก็นั่นแหละฮะประมาณนั้น
อ๋อกูก็มองไม่
นี่ครับคือเนื้อหาของ skill ก็คือมันจะแบบเข้าใกล้ตัวตอนที่แบบศัตรูมันแบบไอ้นะมันแบบไม่ทันตั้งตัว ประมาณนั้นฮะ แบบตั้งตัวไม่ทันประมาณนี้แล้วก็ตายนะ ว่ามันแบบต้องอันนี้คือมันต้องขัดจังหวะตอนที่แบบศัตรูตีทีผมจริงเปลี่ยน skill อ่าเปลี่ยนไม่ทัน เปลี่ยนทันไหมพวก
เปลี่ยนไม่ทัน
เรียบร้อย คือ skill เนี่ย คือมันจะใช้ตอนศัตรูตีทีเผลอครับเอาแบบตอนที่ skill skill โล่ป้องกันศัตรู cooldown มานะครับ เออตายปัน ใช้แทบไม่คล่องเลย แต่มันก็ยังใช้นะเนี่ยเอาปะเปลี่ยน skill
เปลี่ยนเป็นเอ้า
เออถ้าตอนนี้มีนาชนะนะ ก็คือถือว่าเสมอกันเฮ้ยแสดงว่าผมก็จะแบบมีนะ skill เท่ามีนาแล้วตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปริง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 ไม่ยอมไม่ยอมโอ้ โอ้ตายเลย โอ
แต่ดูว่าการ
้ โอ้ เรียบร้อยฮะเสมอไป ก็นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่ปะทะกันอย่างมันเลย <laughs> เอ้ยแต่เฉพาะตาสุดท้ายนี่เอ้ยตาสุดท้ายนี่มันมากเลยนะ เอ้ยแต่เอ้ยทุกคนแต่ผมก็ได้สองสองอะนะทุกคน มีนาเอ้ยเดี๋ยวมีนาอยู่ไหนวะ ก็นะฮะวันนี้ผมกับมีนาก็โอ้โห มันกันมากเลยนะ ก็ <laughs> ก็นะฮะเอ้ยแต่ผมก็ได้สองสองสองเท่ามีนานะ ก็คือผลวันนี้ก็คือเสมอกันครับ เฮ้ยมีนาแสดงว่าฝีมือผมก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะกับการใช้ skill นะ ก็ทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่าตาแรกผมแบบผมตอนที่ผมไม่ได้ใช้ skill นะทุกคนจะเห็นความแตกต่างเลยว่าผมแทบจะชนะมีนาแทบไม่ได้เลยนะเพราะว่าไอ้นะ ผมใช้ skill แบบผมแบบมือไม่ได้เร็วมากนะ แต่ว่าถ้าเรื่องการใช้ skill เนี่ยผมน่าจะนำกว่ามีนานะฮะมีนาน่าจะถนัดเรื่องการรับแล้วก็ส่งลูกมากกว่าแต่ผมเนี่ยน่าจะถนัดเรื่อง skill มากกว่าผมเลยชนะมีนาในตาหลังได้นะ วันนี้เลยได้คะแนนเท่าสองต่อสองนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นไร ผมจะได้ตัดสินกับมีนาจริงไหม ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ ลาก่อนซาโยนาระ ไม่ได้ลาก่อนขนาดนั้นไว้เจอคลิปหน้าครับ บาย